ครับสวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำ แกงเลียงใส่ปลาย่างกันนะครับ <laughs> ทำยังไงให้ออกมาสีสันแบบนี้นะครับ แกงบ้านๆแต่รสชาติ อร่อยมาก
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาหาวัตถุดิบกันก่อนนะครับผม <laughs> คุณหวานใจก็ มาตัดยอดฟักทองนะครับ ผู้บงการนะฮะผู้บงการนะครับก็นะฮะกระโปรงนั่น กระโปรงสีเขียวนะครับเนี่ย ชี้นั่นชี้นี่นะเนี่ยตรงนี้ยาตรงนี้ นี่ ยายนาลานะครับเนี่ย นี่วัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีพริกแกงที่เราโขลกไว้นะครับ ส่วนผสมผมจะลงไว้ใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่จะมีเห็ดนางฟ้ามีฟักทองมียอดฟักทอง มีปลาย่างนะครับเป็นปลาแห้งแล้วก็เอามาต้มแกะเอาแต่เนื้อนะฮะ นี่พริกแกงใส่ลงไปเลยน้ำเดือดก็ใส่พริกแกงลงไปเลยครับก็จะมีตะไคร้1ต้นกระเทียมพริกแห้งแล้วก็หอมแดงนะครับ ตามด้วยปลาย่าง ผมเรียกเป็นปลาแห้งนะปลาย่างหรือปลาแห้งก็ได้แล้วแต่ นะครับ หลังจากนี้เราก็จะใส่ฟักทองลงไปนะครับ เราจะใส่ ที่มันสุกยากก่อนนะฮะ นั่นก็คือฟักทอง ผักนี่ถ้าใครมีชะอมก็ใส่ชะอมได้นะครับ จะเป็นเห็ดฟางเห็ดอะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้มันชะอมมันไม่มีนะฮะ ขนาดมีต้นที่บ้านนะฮะ มันไม่ออก ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีไปก่อนนะฮะ เดือดแล้วนะครับปรุงรสกันดีกว่าด้วยผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ปรุงแค่2อย่างนะครับผม น้ำปลาร้านะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใครที่ชอบ กลิ่นปลาร้าเยอะๆก็ใส่เพิ่มไปได้เลยนะครับผม เห็ดนางฟ้านะครับ กับบวบเหลี่ยมนะครับ บวบเหลี่ยมหั่น ตามชอบได้เลยนะครับผม ปิดท้ายด้วยยอดฟักทองนะครับ ใครมีเห็ดอย่างอื่นก็ใส่ได้นะครับใครมีชะอมก็ใส่ได้เลยช่วงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอมันยุบนะฮะรอมันยุบ รอมันหยวบก่อน นี่คนเยอะไหมเดี๋ยวเห็ดมันจะไม่ค่อยสวยนะครับนี่ เราจะค่อยๆคนนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนคุณหวานใจนี่พิถีพิถันทุกขั้นตอน กุลสตรีลำปางจริงๆนะฮะ <laughs> หลังจากซิมเบิงแล้วนะครับหวานใจก็ยกนิ้วอย่างเดียวเลย นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งไม่นิ้วอื่นได้ไงเหรอ หลังจากนี้เราก็จะต้มไว้นะครับ สัก5 นาที10 นาทีนะคะแล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะครับผม เรียบร้อยก็ตักใส่ชามพร้อมทานได้เลยกับเมนู แกง 1 2 3 <laughs> แกงเลียงแกงเลียง เอาหน่อยเอาซะหน่อยแม่ แกงเลียงใส่ปลาย่างนะครับผม สีสัน หน้าตาน่ารับประทาน แน่นอนนะครับ ใครทำ ตามคลิปนี้นะครับก็จะได้รสชาติ ที่เหมือนผมทำลงคลิปนี้เลยนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ ขาดเหลือหรือติชมได้เลยนะครับน้อมรับทุกข้อความทุกคอมเมนต์นะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ